สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว สำหรับรายการในรอบนี้
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ก็ติดต่อสอบถาม ดูดวงกันเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
และผมอาจารย์ท๊อปผู้ดูแลรายการก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยซีเว่น และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ กดแชร์ออกไป กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อน ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถือว่าสละสิทธิ์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
กดแชร์จนกว่าจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
กดแชร์และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีเรน คำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ
เนื้อคู่ดูไหมคะ
หนึ่งคำถามเท่านั้น
เนื้อคู่เนี่ยจะดูเรื่องอะไรอ่ะ เขาถามว่าวันเนื้อคู่อ่ะ
คือคุณครับ ตั้งคำถามมาครับตอบใบเดียว
คำถามนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ให้ความรักสั้นๆนะคะ ให้คำถามความรักสั้นๆ ความรักขอสถานะด้วย โสดแต่งงานหรือมีแฟน
อืม หรือเป็นชู้ นะ มีเยอะครับนะ ทุกวันนี้ นะ
เป็น
เปิดให้ถามแล้วนะครับนะ คนละหนึ่งคำถาม เวลาให้ถามเนี่ย หมายถึงว่าต้องแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
ผู้แชร์ผู้แชร์ค่ะ ผู้แชร์ เหมือนอาจารย์ท๊อปมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่ออาจารย์ท๊อปเห็นไหม
เออ
อาจารย์ท๊อปนะเมตตามหานิยมมีคำว่าผู้แชร์ค่ะลางๆอะนะ
เออ นะ เดี๋ยวดูอีกอันนึง นะ กดแชร์ออกไปก่อน
แต่เดี๋ยวโอแชร์ก่อนแล้วกันนะ
อืม
ใครไม่มีผู้แชร์ไม่อ่านนะคะ
ถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองนะครับนะ ผู้แชร์ต้องขึ้น ถ้าไม่มีผู้แชร์ไม่ขออ่านนะครับ เพราะผิดกติกาตั้งแต่แรกนะ นะ อืม มันอ่านไม่ยากแล้วครับนะคำว่าผู้แชร์เนี่ยนะ ถ้าจะถามก็ต้องมีผู้แชร์ ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมก็ไม่ตอบ เพราะผิดกติกาไปตั้งแต่แรกนะ นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะ อืม นะ มาครับกดแชร์ออกไปนะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
อาจารย์ท็อปดุเลยค่ะ
อืม
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด เอ่อ บวงสรวงปิดเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะ จำหน่ายเทวรูปนะคะ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ วันนี้ไม่มีคำว่าผู้แชร์กันเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีคำว่าผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะ
คือจะแชร์ยังไงให้มีคำว่าผู้แชร์ แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองต้องตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะ เป็นรูปลูกโลกกลมๆนะคะ หรือถ้าเกิดไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนนะคะ แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ได้นะคะ จะแชร์ไลฟ์สดของหมอดูคนไหนก็ได้ตามใจเลยค่ะ อ่ะ แปลกมากไม่มีใครมีคำว่าผู้แชร์เลยอะงง
มีทำไมอาจารย์ท็อปกับทำไมอาจารย์ท็อปมีอ่ะแล้วทำไมไออีกอีกไออีกเพเฟซหนึ่งมันมีได้เออเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ทุกคนเลยอ่ะทุกคนไม่มีอ่ะ
เนี่ยมาแล้ว
เอา แชร์แล้วก้อยที่ทะเลาะกับเขาเขาจะโทรมาง้อไหมคะ
อืม
เออกรีด กระจายไปหน่อยอ่ะเขากรีดเองแล้วกัน
อ่ะมา
ก้อยที่ทะเลาะกับเขาเขาจะโทรมาง้อไหม
ไม่ครับนะคุณก้อยแชร์ถูกต้องครับนะ
คุณก้อยสามวันนี้สามวันนี้เขาไปแล้วนะคะ
คุณก้อย ยังไม่มานะครับนะ
ยังไม่มานะคะ
กดแชร์นะจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามจริงๆคนละหนึ่งแชร์ก็ตอบให้แล้วพูดตรงๆนะแต่ว่ามันไม่มีผู้แชร์ไปตอบไงอะนะกติกามารยาทคือกติกามารยาทนะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แชร์แล้วค่ะเบียร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม
มาดูข้างหลังครับ
เมื่อกี้บอกว่าดูดวงส่วนตัวนะคะมีค่าครู
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมดูใบนี้นะผมดูใบนี้นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้องมาด้านหลังนะ เปลี่ยนคำถามครับถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องต้องมาเสียข้างหลัง
คุณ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 เบียร์มีสิทธิ์ถามได้เพราะว่าคุณเบียร์มีคำว่าผู้แชร์นะคะถามคำถามอื่นนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วมีมีดูดวงอะไรได้บ้างนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะส่วนดูดวงส่วนตัวนะคะดูไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะถามไม่อั้นนะคะในระยะเวลาที่กำหนดสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อ่ามาแล้ว
ดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ
นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะมาข้างหลังครับไพ่พลังจิต
แม วค่ะพี่นอเขาเป็นห่วงเราบ้างไหมคะเขาหายโกรธหรือยังคะแมวค่ะพี่นอเขาเป็นห่วงเราบ้างไหมคะหายโกรธหรือยังคะ
ก็คุยได้อะถ้าจะคุยจริงๆอะนะอืมไปคุยได้
อ่อนลงแล้วนะคะ
อืม
แพนด้ายี่สิบหกปีนี้จะมี เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าสามวัน ปีนี้จะมีคนเข้ามาไหมคะลักษณะยังไงคะนี่สองคำถาม
มาดูข้างหลังครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เราตามกฎเราให้ดูคนคนละหนึ่งข้อนะคะ ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ
พอแล้วไม่ต้องไปไล่ยาวพอแล้ว
อยากดูส่วนตัวอยากถามเยอะๆดูไม่อั้นดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ค่ะถ้าสนใจ
มาด้านหลังครับ ผมดูแค่สามวันนี้นะ
เอาอ่ะแชร์แล้วอายความรักกับสามีช่วงนี้
ใครบอกว่าเขาสนใจแต่งานครับช่วงนี้คือเขาต้องทำงานสร้างตัวนะเอาพูดตรงๆ
อืม ทำมาหากินมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ ขยันดี แพนด้าความรักโสดค่ะ
ก็มีคนมาคุยเรื่อยๆนะแต่ว่าจะสนใจหรือไม่มันอยู่ที่การตัดสินใจของเรา นะ
ค่ะ โสดก็มีความสุขดีมีคนมาชอบเยอะ
อืม นะกดแชร์ครับนะอย่ากระแดะไม่แชร์นะครับผมพูดตรงๆนะเออผมเป็นคนพูดตรงครับผมนะไอ้กระแดะไม่แชร์เนี่ยมีเยอะครับนะเอาแชร์แล้วเอียสิบเจ็ดไม่มีแชร์ครับ
ไม่มีค่ะ
นะ กดแชร์ก่อนครับแชร์ออกไปครับคนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ นะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะเวลาก็ใกล้หมดลงแล้วตอนนี้บัตรนี้ก็เก้านาทีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูเวลากันนี้ อ่าสิบนาทีกว่าแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานเดี๋ยวเราจะไปที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วจบแล้วก็ยังจะไปที่เพจยิปซีโอสิริกรอีกด้วยนะคะ ถามได้อีกสองเพจนะคะ เพจละข้อค่ะ
บอกให้กดแชร์ก็ไม่กดแชร์แล้วจะมาถามอะไรเป็นจุดฮะ ไม่แชร์เองนะ
กดแชร์นะคะ พิมพ์แชร์แล้วชื่อ
ไปละ อืม